วัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาชมสวนติดคลองน้ำนะคะสวนผลไม้รวมติดคลองน้ำใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ติดคลองน้ำที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ภายในพื้นที่เนี่ยก็มีเป็นผลไม้นะคะ เก็บผลผลิตได้แล้วเป็นผลไม้รวม แต่ว่าผลไม้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลง พามาดูคลองน้ำนะคะนี่คลองน้ำใหญ่มีน้ำตลอดทั้งปี แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในชุมชน หน้าแปลงก็จะติดถนนนี่ถนนแบบนี้เลยนะคะ ถนนคอนกรีต ไฟฟ้าประปามีครบมีเพื่อนบ้านนะคะ ทางเข้าแปลงก็จะอยู่นี่นะคะ นี่ตรงหน้ารถที่เนี่ยนะคะ ตรงรถนะคะ แล้วอันนี้เรายืนอยู่ด้านข้างนะคะ ให้มองเห็นมุมกว้างของพื้นที่นะคะ ว่าสวนของเราเนี่ยสวนของแปลงที่จะขายเนี่ยจะติดคลองน้ำแบบนี้เลย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่1ไร่1งาน ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดในพื้นที่กันค่ะว่าเป็นยังไงคะเรายืนอยู่ด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ มาถ่ายคลองน้ำให้ทุกๆท่านเห็นนะคะ ว่าเป็นคลองน้ำใหญ่ ที่อยู่ ข้างๆที่ดินนะคะ ที่ดินที่เราพูดถึงก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่คลองน้ำก็จะอ้อมล้อมรอบที่เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ฝั่งตรงข้าม มีเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดในพื้นที่กัน ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงนะคะ อยู่หน้าแปลงที่ดิน ก็คือให้ชมบรรยากาศรอบๆ เป็นชุมชนไม่เปี่ยวนะคะ เข้าออกสะดวกสบาย ห่างจากถนนสุวรรณศรนะคะ เส้นบ้านนาไปวิหารแดงไปหินกองเนี่ย แค่ 1.5 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาก็เป็นถนนลาดยางตลอด แล้วก็นี่เข้าซอยมานิดเดียวก็เป็นถนนคอนกรีตก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ นี่นะคะที่ดินที่เราพูดถึงนี่อยู่ด้านหน้าเราเลยนะคะ ไฟฟ้ามีครบนะคะ นี่นะคะ มีรั้วนะคะ นี่ทำรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่แนวเขต ก็จะเป็นรั้วลวดหนาม ในพื้นที่ก็เป็นผลไม้นะคะ เป็นผลไม้รวม เจ้าของยังดูแลอยู่นะคะ ยังดูแลอยู่ดี แต่ข้างในเนี่ยไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ เป็นสวนผลไม้ นี่หน้าแปลงจะติดถนนคอนกรีตประมาณ 40 เมตรนะคะทำรั้วไว้เรียบร้อยเลย นี่มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้าประปาครบอยู่ในชุมชนไม่เปี่ยวเลยนะคะ บรรยากาศดี แล้วก็ในพื้นที่ก็จะเป็นสวนผลไม้รวม มีมะยงชิดน้อยหน่านะคะ ขนุน แล้วก็กระท้อนนะคะ กล้วย แล้วก็เป็นพวกพืชผักสวนครัวมะนาวมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นยอนะคะ ลูกยอ ทำรั้วไว้รอบแล้วนะคะ มีรั้วลวดหนามนี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในพื้นที่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพิงพักที่คุณลุงที่เป็นญาติกับเจ้าของนะคะทำไว้ เก็บวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนั่งพักนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นในพื้นที่นะคะ เป็นสวนผลไม้รวมนะคะ มีมะยงชิด เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ อันนี้เราพาเดินในพื้นที่เลยนะคะ ชมพื้นที่จริง ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือพื้นที่เนี่ยทำรั้วไว้หมดแล้วนะคะ รอบเลย พื้นที่ไม่ต้องถมไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ถ้าท่านใดมาเนี่ยก็แค่มาทำบ้านนะคะ จะมาทำบ้าน อยู่อาศัยเลย หรือว่าไปทำบ้านสวนเล็ก ๆ หรือซื้อบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะคะ ก็ได้เลย นี่นะคะ นี่เป็นในพื้นที่ มีมะยงชิด มีเงาะ มีกระท้อนนะคะ มีกล้วยนะคะ มะนาว นี่นะคะ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ อาจจะมีหญ้าขึ้นรกหน่อย เพราะว่า คุณตาที่ดูแลก็ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ตัดบ่อย ก็ อาจจะรอให้ฝนหมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาตัดกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นกระท้อนนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีต้นเงาะนะคะ นี่เงาะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ นี่พื้นที่ ตรงพื้นที่ริมคลองเนี่ย ก็จะมีต้นมะดันนะคะนี่มีมะดันด้วย นี่นะคะ พื้นที่ติดคลองน้ำแบบนี้เลย ตรงคลองน้ำที่เราไปถ่ายให้ดูเมื่อต้นคลิปนะคะ เนี่ยตรงที่เรายืนอยู่ตรงสะพานนะคะ คลองน้ำติดยาวด้านข้างที่นะคะ ตลอดพื้นแนวเลยนะคะ เนี่ยแปลงนี้เหมาะแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสวนผลไม้ริมคลอง มีน้ำ ในคลองเนี่ยมีน้ำตลอดทั้งปีเป็นคลองน้ำใหญ่นะคะ ถ้าท่านใดอยากได้สวนริมคลอง บ้านสวนริมคลองเนี่ย แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดี มีเพื่อนบ้านเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเป็นเพื่อนบ้านนะคะ มีมะดันนะคะ นี่มะดัน ลูกร่วงเต็มเลย นี่นะคะ ต้นมะดัน มะดันเนี่ยเก็บขายได้นะคะ โลละ20-30 บาทเลยนะ นี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อนบ้านกำลังรีโนเวทบ้าน เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็เพิ่งทำการขายไปเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะคะ ท่านเจ้าของก็มารีโนเวททำใหม่นะคะ เป็นบ้านสวนริมคลองสวยงามเลย นี่นะคะ ที่ดินของเราเนี่ยน้ำล้อมเลยนะคะ นี่ เนื้อที่1 ไร่ 1 งานนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นสวนผลไม้รวมยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนี่ยก็ซื้อเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะคะ ได้เลย ถ้าไม่อยากปลูกบ้านอยากมาทำบ้านสวนไว้มาพักผ่อนเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งได้เลยนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ นี่ไหมก็เป็น มะยงชิดนะคะ ตรงนี้ปลูกทุเรียนได้นะคะ ท่านใดเอาทุเรียนมาลงเพิ่มได้เลย นี่เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะคลองน้ำนี่ ทางอบต.หรือว่าชลประทานเนี่ยเพิ่งจะมาลอกคลองไปเองนะคะ นี่คลองน้ำกว้างมากแล้วก็สวยงามมาก เรามาทำเป็นศาลา ท่าน้ำริมน้ำนะคะ ท้ายที่เราได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นคลองน้ำกว้างนะคะ นี่นะคะ สวยมากคลองน้ำอ้อมที่แปลงนี้ถือว่าทำเลดีแล้วก็สวยมากๆนะคะ แล้วราคาไม่แพง นี่ถ้าท่านใดนะคะกำลังมองหาที่ดินสวนผลไม้ ติดคลองน้ำเนี่ยไม่อยากให้พลาดแปลงนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นเงาะนะคะ เงาะก็ออกผลผลิตแล้วนะคะ เก็บผลผลิตได้แล้ว เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ อร่อย นี่เงาะต้นใหญ่มากเลย นี่ คนดูแลอยู่นี่นะคะ คนดูแลสวน กำลังปลูกสับปะรดอยู่เลยนะคะนี่ คนดูแลสวนตัดหญ้าทำสวนนะคะ แข็งแรงมาก คลองน้ำใหญ่รอบที่เลยนะคะ นี่ใครมาทำศาลาริมน้ำสวยๆได้เลย แปลงนี้สวยมากๆนะคะทำเลดีมากๆ แล้วก็พื้นที่เหมาะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย เอาบ้านมาปลูกได้เลยนะคะ เนี่ย ทั้งหมดเนื้อที่นะคะ1 ไร่ 1 งานนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เดินทางเข้ามาก็สะดวกสบายเป็นถนนลาดยางนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศร นะคะ เพียงแค่ 1.5 กิโลเท่านั้น ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถโทรนัดได้นะคะ ทุกวันที่เบอร์ 0656814654 เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ที่ดินสวยๆนะคะ แปลงนี้เนื้อที่1 ไร่ 1 งาน เจ้าของขายในราคา 2,700,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ สามารถมาชมแล้วก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ทุกวันนะคะ ติดคลองน้ำสวยๆ แบบนี้เลย ละเอียดทั้งหมดในพื้นที่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ โทรได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ที่เบอร์ 0656814654 ได้เลยนะคะ แปลงนี้ทำเลดีสวยมากนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลย เนื้อที่1 ไร่ 1 งานนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง แล้วก็เป็นสวนผลไม้รวมนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา 2,700,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมด นี่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ